สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับ ยายอ้มแม่บ้านอเมริกันเช่นเคยนะคะ วันนี้จะมาทำไข่เส้นหรือว่าไข่ฝอยนะคะ เราจะทำไข่2ฟองค่ะ จะใส่นมนะคะ นมจืดหรือว่านมเด็กทานนี่แหละ 1ฟองก็1ช้อนโต๊ะ2ฟองก็2ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่น้ำมะนาวนิดนึงประมาณครึ่งช้อนชานะคะ เพื่อให้ไข่ฟูไม่ยุบตัวนะคะ จะใส่เกลือสักนิดเดียว ประมาณไม่ถึง นิดเดียวค่ะนิดเดียวไม่ถึงเศษ1/8ช้อนชาเสร็จแล้วเราก็จะเอาช้อนส้อมนะคะมาตีให้มันเข้ากันให้มันแตก หลังจากที่เราตีไข่ กับนมเข้ากันดีแล้วนะคะจนไข่แตกแบบนี้แล้วนะคะเราก็จะเอาไปทอดค่ะ เอากระทะตั้งไฟนะคะใช้ไฟกลาง แล้วก็ใส่น้ำมันนิดนึง น้ำมันใช้วันนี้เป็นน้ำมันมะกอกนะคะไม่ต้องใส่มากค่ะใส่แค่นิดเดียวประมาณ ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วเราก็จะเอาตะหลิว เกลี่ยน้ำมันให้ทั่วๆนะคะให้ทั่วกระทะ แล้วก็จะคอยจนกว่าน้ำมันจะร้อนนะคะ อาจจะใช้เวลาประมาณ 1-2 นาทีอะไรประมาณนี้ค่ะ หลังจากที่เราเห็นว่าน้ำมันมันจะร้อนแล้วนะคะเอามือมาอังดูแบบนี้มันร้อนแล้วเราก็จะเอาไข่ลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอียงกระทะไปทั่วๆนะคะ หมุนไข่ให้มัน ไหลไปทั่วๆนะคะให้มันทั่วกันให้มันเสมอกัน ในขณะที่เราทำแบบนี้นะคะเราจะใช้ไฟ ค่อนข้างต่ำนะคะถ้าไฟแรงเดี๋ยวมันจะไหม้ข้างใดข้างหนึ่งได้เมื่อเราเห็นว่าไข่สุกแล้วนะคะเวลาเราเอียงแล้วไข่ไม่ไหลแล้วนะคะเราก็จะเอาตะหลิวมาเซาะตรงริม ไม่ให้เขาติดนะคะ เซาะไปหมดเลย เมื่อเราเซาะหมดแล้ว ทีนี้เราก็จะพับไข่ นี่ค่ะ เราก็จะได้แบบนี้ เราจะปล่อยไว้ให้เขาเย็นสักพักหนึ่งนะคะ เมื่อเราเห็นว่าเขาเย็นลงแล้วจับได้ง่ายแล้ว เราก็จะมาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆลงนะคะ นี่ค่ะ ไข่ของเราเสร็จแล้ว นิ่ม ฟู เอาไว้เก็บไว้นานก็ไม่แฟบ ไม่แข็งกระด้างนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมค่ะ ขอให้เป็นวันที่ดีของทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ